สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีค่ะก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนภัยผ่านทางเพจ Facebook ผู้ไม่ประสงค์ดีแฮ็กไลน์ส่วนตัวโดยแอบอ้างใช้ชื่อและภาพของนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะในแอปพลิเคชัน Line ติดต่อไปหาพี่น้องประชาชนรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเบื้องต้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าพร้อมเตรียมหลักฐานเป็นเอกสารเพื่อที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองชลบุรีแล้วค่ะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับมิจฉาชีพรายนี้แล้วก็ขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามีการแฮ็กข้อมูลแล้วก็เอาไปทำธุรกรรมแล้วก็ ทำให้เจ้าของข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยได้รับความเดือดร้อน ก็อยากฝากไปยังทุกๆคนนะครับว่า เวลาที่มีคน ส่งแอปพลิเคชันมาให้เราเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า พอเราเข้าไปถ้าเราไปให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไร บางครั้งเอาไปทำโดยที่เราไม่ได้ยินยอมหรืออะไรก็ตามเนี่ย ในทางกฎหมายเนี่ยมันเหมือนกับเราเป็นเจ้าของข้อมูลแล้วเขาเอาข้อมูลไปใช้เนี่ย ก็อาจจะกระทบมาถึง พี่น้องประชาชนที่ไม่รู้เรื่องตรงนี้ได้นะก็ฝากทุกคนนะครับว่า เวลาที่มีแอปพลิเคชันแปลกๆหรือมีคน add Line เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เรารู้